อย่าไปเสียดายนะโยมนะอาตมาก็เอาไปซื้อหินซื้อทราย ซื้อกรวดซื้อปูนตอนนี้ กำลังสร้างโบสถ์ทรงไทยลานานะงบสิบเอ็ดล้านด้วยกัน ตอนนี้ก็ยังขาดอีกสองล้านอาตมาก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประกันใดไม่มีต้นทุน ก็ใช้เสียงนี่แหละโยมแลกตังโยมเพื่อเอาไปเป็นค่าช่างบ้าง เอาไปเป็นค่าปูนบ้างค่าเหล็กบ้างค่าทรายบ้าง นะจริงๆอาตมาจะหยุดเทศแล้วนะโยมนะก็กะว่าจะยั้งสักปีหนึ่ง นะเพราะว่าตามองไม่เห็นข้างหนึ่งนะ ต้อมันกินเข้าไปในตาแล้วก็หมอเขาก็ จะทำการลอกตาให้แต่ต้องหยุดเทศประมาณหกเดือนเป็นอย่างน้อย อันนี้เราหยุดเทศก็ไม่ได้นะช่างก็ต้องใช้ตังค์ นะก็จะทนเทศทนทน น้ำหูน้ำตาไหลไปอีกสักปีหนึ่งนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้สักแค่ไหนถ้าเจ็บทนไม่ไหวก็ เลิก นะโยมนะเลิกหมายความว่าหยุดสักปีหรือครึ่งปีเป็นอย่างน้อย อาตมาเขาก็แนะนำให้ไปผ่าตัดกันแต่อาตมาเคยเห็น ครูบาอาจารย์ของอาตมาหลวงพ่อบุญเหลือเนี่ยท่านลอกมาประมาณสามเดือนแล้วท่านก็ร้อง ร้องไปได้สักงานสองงาน ผลสุดท้าย ไปปลายเดือนที่สี่ท่านก็บอดสองตาเลยบอดตาใสจนปวดปวดตาจนทนไม่ไหวจนมรณภาพไป นะหลวงพ่อพระครูสังฆลักษณ์บุญเหลือครูบาอาจารย์นักเทศเนี่ยอาตมาก็มานั่งนึกดูว่า ถ้ามีเงินสักสองล้านเนี่ยขอแค่เอาเงินได้สร้างโบสถ์หลังนี้เสร็จก็จะหยุดสักพักหนึ่งพระอาตมาสร้างมาเป็นเวลานานมากนะโยมนะเนื้อที่วัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าไร่เนี่ยก็สร้างจนเต็มเกือบหมดแล้วนะก็ยังเหลือโบสถ์ทรงไทยลานนาอีกหลังเดียวนะก็สร้างปีเดียวเองโยมนะสร้างปีเดียวก็ได้อาศัยปัจจัยจากโยมนิมนต์มานี่แหละ นะนี่โยมนิมนต์มา ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่ง ก็จะเติมน้ำมันไปบ้างจ่ายคนขับบ้างกินข้าวผัดกะเพราบนรถบ้างก็แค่นั้นโยมนอกนั้นก็ช่างเอาไปหมดนะเนี่ยเทศไปวันต่อวันอาตมาก็ไม่ได้ไปมีงบสร้างอย่างเขาก็ ผัดช่างไปตอนเย็นก็จ่ายไปวันนี้ได้หมื่นหนึ่งก็ไปจ่ายเขาหมื่นวันนี้ได้ห้าพันก็จ่ายห้าพันก็จ่ายแบบเนี้ยอีกสองล้านเสร็จแล้วโยมอาตมาตั้งใจว่าจะฝังปลายปีหกหกเนี่ยนะคงได้ฝังลูกนิมิตกันเก้าวันเก้าคืนแต่ว่าปีนี้ก็เลยรับงานมากนะก็นี่แหละก็เป็นปูนบ้างเป็นหินบ้างเป็นทรายบ้างก็ไม่ได้อะไรโยมถ้าไม่เชื่อก็ตามไปดูที่วัดพรหมเกษรนะและไปถามคนบางละกำดูว่าอาตมาสร้างจริงไหมทำจริงไหมนะโยมก็ของจริงพิสูจน์ได้ปัจจัตตังนะโยมนะพิสูจน์กันได้สาธุนะโยมนะ นะเมื่อวานนี้ก็ช่างก็ขอเบิกหมื่นหนึ่งก็บอกว่าเมื่อวานไปเทศที่วัด ไผ่ขอดอนเนาะไผ่ขอดอนเมื่อวานนะไปเทศวัดไผ่ขอดอนช่างจะเบิกตังค์หมื่นหนึ่งก็บอกว่าฉันได้ห้าพันเท่านั้นแหละวันนี้เดี๋ยวรอฉันคืนนี้นะกลับไปตอนเช้าก็จะให้ช่างอีกนะก็อาศัยตรงนี้แหละท่าน